ขอต้อนรับสู่ช่อง God of Pie นะครับ วันนี้พายจะพาทุกคนมารู้จักกับเพลง ohana เป็น เอ็ม วี ด้วยนะครับ เป็น Official MV ขอมาจากน้องไพศาลนะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ วง ohana ช่อง YouTube ชื่อว่า ohana clip นะครับทุกคน ดูจากหน้า เอ็ม วี แล้วเนี่ย ก็น่าจะเป็นแรปที่มีสไตล์แบบว่าร็อกๆเท่ๆนะครับ เอานั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับทุกคน เริ่ม ohana คืออะไร
ครอบครัว
ครอบครัว
ใช่ ครอบครัว
อืม
โวโวเย่เย่ สมพระ
อุ้ย เฮ้ย ทุกคนมีเอกลักษณ์ ไม่เหมือน อุ้ย ทำไมต้องตบหัว เขารักกันเขารักกัน
พวกเด็กเหี้ยมั้ง เออเออใช่ใช่
<laughs> ตั้งแต่เกิดมาเพิ่งรู้จักวงนี้สาบาน ขอบคุณน้องที่แนะนำมานะครับ
ไอ้พวกชุดดำพวกเถื่อนไอ้พวกดิกไอ้พวกขี้เมาพวกโหดไอ้พวกจิตไอ้พวกสักลายขี้ยาไอ้พวกติดไอ้พวกโอฮาน่าพวกบ้าเข้าท่าดิไอ้พวกชุดดำพวกเถื่อนไอ้พวกดิกไอ้พวกขี้เมาพวกโหดไอ้พวกจิตไอ้พวกสักลายขี้ยาไอ้พวกติดไอ้พวกโอฮาน่าพวกบ้าเข้าท่าดิ
โอ้ อืม พวกชุดดำพวกเถื่อน เป็นแนวร็อกๆนะฮะ
หาว่าพวกกูไม่รักตัวกลัวเจ็บพวกกูตัวแสบแบบชัวร์สักกูตัวแบกเดี๋ยวจะจัดให้เอาแบบนัวแก๊งกูรัวแหลกแปลกสัตว์พวกกูไม่ชัวร์ไม่ต้องเรียนแบบถ้าอยากจะลองก็นับดูว่ากี่ตีนเดทางสายโหดอยากจะครองมีกี่สีนะพวกกูอยู่ในโหมดเลือดนองร้องอีกทีเดหรือจะอยากให้กูชักมีดมาเสียบดีโอฮันน่ามันอยู่นี่แบบแตกต่างแบบอย่างดีๆมีเยอะอย่าแหกด่านผ่านเกวียนมาเรียนแบบกูอย่าแอบด่าแต่ถ้าอยากเกลียนกูตบจะแตกให้แจกยาเลย
นี่ไงแรปแล้ว
สักเต็มตัวพวกหนวดพวกปวดเข้ากูจะเอาให้ปวดบอกพวกตะกวดเบาเดี๋ยวก็ได้สวดเอานอนปวดยาวเมาหมัดสัตว์เงาหัวมึงหมดยาว
ไอ้สัตว์เป้าไอ้พวกชุดดำพวกเถื่อนไอ้พวกดิบไอ้พวกขี้เมาพวกโหดไอ้พวกจิตไอ้พวกสักลายขี้ยาไอ้พวกติดไอ้พวกโอฮาน่าพวกบ้าเข้าท่าดิไอ้พวกชุดดำพวกเถื่อนไอ้พวกดิบไอ้พวกขี้เมาพวกโหดไอ้พวกจิตไอ้พวกสักลายขี้ยาไอ้พวกติดไอ้พวกโอฮาน่าพวกบ้าเข้าท่าดิ
เดือดมาก
กูมีฝันพรสวรรค์ไม่ต้องพึ่ง กูสนุกกูสนานไม่ต้องหารครึ่ง ไม่ต้องเสือกกูอิจฉากูเห็นและหน้าบึ้งกูจะเป็นโคตรตำนานให้พวกมึงต้องทึ่ง
ที่กูหยาบคายมันเป็นแค่หน้าที่ถ้าไม่อยากนอนก็อย่ามามองหน้าพี่เห็นว่ากูขี้เล่นแต่กูไม่เล่นทุกที่
ถ้าอย่างสีเหลืองก็ yellow ดิพี่ สักเต็มตัวพวกหนวดพวกปวดเข้ากูจะเอาให้ปวดบอกพวกตะกวดเบาเดี๋ยวก็ได้สวดเอานอนปวดยาวเมาหมัดสัตว์เงาหัวมึงหมดยาว
ทุกคนรับได้หมดเลยอ่ะ
สัตว์เป้า
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดคนนะครับ วงนี้
O H A N A โอฮาน่าเว้ย O H A N A
หน้าโหดมากพี่ อ่า โอ้โห ว้าบอ่ะ ไม่ได้เรียกเธอ ฟังเพลง อื้อหือ เอ็ม วี มาแนวแบบว่าคนเออไม่ใช่ไม่ใช่เดือดเดือดเออ ทำดีอ่ะ
ไอ้พวกชุดดำพวกเถื่อนไอ้พวกดิบไอ้พวกขี้เมาพวกโหดไอ้พวกจิตไอ้พวกสักลายขี้ยาไอ้พวกติดไอ้พวก ohana พวกบ้าเข้าท่าดิไอ้พวกชุดดำพวกเถื่อนไอ้พวก
นี่ถ้าไปดูคอนเสิร์ตแล้วคงจะมันมาก
ไอ้พวกขี้เมาพวกโหดไอ้พวกจิตไอ้พวกสักลายขี้ยาไอ้พวกติดไอ้พวก
ต้องยก
ohana พวกบ้าเข้าท่าดิ
มีความร็อกกับมีความแรปนะครับ มันกระโดดกันแบบว่านี่เปิดโอ่งใช่ไหมเล่นโอ่งอู้ออกมา มันไปด้วยเลยอะสนุกสนุกสนุก อุ้ยคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์บอกว่า พี่พี่บี้เดอะสกาบอกว่ายังเดือดยังเดือดเออรัตนาพรบอกโคตรดีใจที่พวกพี่กลับมาโคตรเดือดเลยพี่นี่แหละนิยามของ ohana ที่แท้จริง เดือดสัตว์ชอบมากครับสุดทุกอย่าง Respect ohana ของ เค อานัทนะครับโหไม่ผิดหวังเลยครับที่รักช่องนี้เพลงนี้คือฟังและติดหูมากครับของคุณชีสคนลุกไม่เคยคิดเลยว่าจะติดตามคนกลุ่มหนึ่งได้นานขนาดนี้ห้าปีแล้วโอ้คิดถึงมากๆครับรักที่สุดครอบครัว ohana ดูเบื้องหลังแล้วมาฟังอีกทีคือ respect ทุกคนจริงๆครับฟังเพลงนี้โคตรเดือดเลยครับวักต้องมานั่งดีดตอนตีสามเพราะเพลงนี้โคตรเดือดเลยครับครอบครัว ohana ครับชอบพี่อู๊ดสุดครับดีใจมากที่กลับมาครับไปดูเบื้องหลังพวกพี่ทำกันเต็มที่มากครับชอบมากครับส่วนตัวก็ชอบพี่ๆ ohana มากครับโหดจัดปัดบอกมากเลยครับการกลับมาของพวกพี่โคตรเดือดเลยครับรัก ohana ครับชอบมากๆครับเพลงนี้มีทั้งความหมายและความเดือดดนตรีที่เข้ากับทำนองเพลงครับชอบนะครับมันบอกตัวตนของพี่แต่ละคนได้ดีครับ ohana อย่างเดือดครับนี่คือคอมเมนต์นะครับคุณผู้ชมนะครับก็ ผู้ติดตาม สี่จุดเจ็ด ล้านคนนะครับเดือดจริงๆเลยเพลงนี้ทำให้เราได้มารู้จักกับวงนี้อีกวงหนึ่งแล้วนะครับคือตอนหลังมาเนี่ยรู้สึกว่าชอบฟังเพลงมากขึ้นแล้วรู้สึกว่าจริงๆเราชอบฟังเพลงมาตั้งนานแล้วแต่จริงๆรู้ไหมว่าการฟังเพลงทุกแนวอะแล้วแบบมันให้อะไรกับชีวิตมากเลยมันทำให้เรารู้สึกหน้าเราดูเด็กลงด้วยนะเรามีความสุขมากขึ้นทำให้เราไม่เครียดหรือทำให้เวลาเราเจอปัญหาอะไรในชีวิตก็แล้วแต่พอเราได้มาฟังเพลงดูซีรีส์อะไรก็แล้วแต่แหละ ใครบอกเต้นกินรำกินแล้วมันไม่มีประโยชน์นี่แหละครับคือสิ่งที่ชีวิตกับดนตรีมันขาดไม่ได้นะครับขอบคุณน้องไพศาลที่แนะนำมานะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วก็แชร์กันเยอะๆเลยนะครับแล้วมาดูกันว่าคลิปหน้าเราจะมาเราจะมา reaction เพลงอะไรนะครับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบวันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับหวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ